สวัสดีค่ะ พี่ป.3 วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเล่มเล็กเหมือนเดิมนะคะ ไปที่หน้า 153 153 จะเป็นเนื้อหาต่อจากเรื่องแผนภูมิของเมื่อวานนี้นะคะ ในหัวข้อ 2.2 การนำเสนอด้วยตารางทางเดียว เราเรียนเรื่องการนำเสนอด้วยแผนภูมิมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของตารางทางเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะ มาดูรายละเอียดกันก่อนนะ การนำเสนอข้อมูลในรูปของตารางเป็นการจัดกลุ่มหรือหมวดหมู่ของข้อมูลให้เป็นระเบียบนะคะ และเขียนให้อยู่ในรูปตาราง ซึ่งจะทำให้การอ่านข้อมูลชัดเจน มองเห็นรายละเอียดและเปรียบเทียบสิ่งที่ต้องการได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วนะคะ ในกรอบสีส้มเขาบอกว่าตารางทางเดียวเป็นตารางที่มีการจำแนกรายการบนหัวเรื่องเพียงด้านเดียว หรือลักษณะเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ขีดเส้นใต้ มีหัวเรื่องเพียงด้านเดียวนะคะ มาดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่ 1 จากการสอบถามนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 26 คน ว่านักเรียนคนใดสวมแว่นตา และนักเรียนคนใดไม่สวมแว่นตานะคะ มีคนสวมกับไม่สวมแว่น ซึ่งนำเสนอคำตอบของนักเรียนในรูปของตารางทางเดียวนะคะ หัวตารางนะคะ ชื่อเรื่องก่อนนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่สวมแว่นตาและไม่สวมแว่นตานะคะ ประเด็นอยู่ที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลานำไปทำเป็นตารางนะคะ หัวตารางนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแว่นตา มีแบบที่ 1 ก็คือสวม แบบที่ 2 ก็คือไม่สวมใช่ไหมคะ และจำนวนจะอยู่ช่องที่ 2 นะคะ จากการสำรวจพบว่านักเรียนทั้งหมด 26 คนนะคะ มีนักเรียนที่สวมแว่นตา 11 คน และไม่สวมแว่นตา 15 คนนะคะ มีตารางมา มีหัวตารางทางเดียวนะคะ ทำให้เราอ่านง่ายใช่ไหมคะ อ่านค่าง่ายนะคะ เขาจำแนกออกมาแค่ 2 มีข้อมูล 2 ด้านเอง แค่สวมแว่นตากับไม่สวม ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ รายละเอียดมากขึ้น สวนผลไม้แห่งหนึ่งปลูกต้นไม้ดังนี้นะคะ มีต้นมังคุด 30 ต้น ต้นมะม่วง 60 ต้น ต้นส้ม 40 ต้น และต้นกระท้อน 20 ต้นนะคะ ดูนะ มังคุด มะม่วง ส้ม กระท้อน 20 ต้น ให้นำเสนอในรูปแบบตารางทางเดียว เวลาเราสอบโจทย์ก็จะบอกเราแบบนี้ว่าให้นำเสนอเป็นแผนภูมิ หรือตารางทางเดียวนะคะเมื่อนำเสนอเสร็จแล้วให้ตอบคำถามต่อไปนี้ 1 2 3 เดี๋ยวคำถามค่อยมาดูนะคะ เขาให้ชื่อตารางนี้ว่าอะไร จำนวนต้นไม้ที่ปลูกในสวนผลไม้แห่งหนึ่งนะคะเขาเขียนสวนผลไม้แห่งหนึ่งปลูกต้นไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตารางนี้ก็จะแสดงจำนวนต้นไม้ที่ปลูกในสวนผลไม้แห่งหนึ่ง หัวตาราง ก็ในเมื่อมีมังคุดมะม่วงส้มกระท้อนเขาก็เลยใช้ หัวตารางอันที่หนึ่งว่าเป็นอะไรคะช่องแรกชนิดของต้นไม้นะคะช่องที่สองก็เป็นจำนวน เพราะฉะนั้นเมื่อได้ข้อมูลด้านบนมาก็เอามาแจกแจงลงตารางเลยมังคุด30มะม่วง60ส้ม40กระท้อน20รวมเป็น150ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะต้นมะม่วงมีมากที่สุด ต้นกระท้อนมีน้อยที่สุด นะคะมะม่วงมี60กระท้อนมี20และมีจำนวนแตกต่างกันอยู่60ลบ20เท่ากับ40ต้นอันนี้ตอบคำถามที่เขาถามมา1 2 3นะอันนี้คุณครูไม่พาทำแล้วก็คือเอาข้อมูลมาทำเป็นตารางเสร็จแล้วก็ตอบคำถาม ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดเราดีกว่า นะคะข้อที่1ให้นักเรียนพิจารณาตารางแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ ชื่อตารางจำนวนต้นไม้ในสวนของลุงมีขยันยิ่งนะคะชื่อตารางหัวตารางเป็นอะไรคะ ชนิด ถูกไหมคะชนิดของต้นไม้กับจำนวนของต้นไม้ วงเล็บต้นนะคะนับเป็นต้นมาดู ลุงมีขยันยิ่งปลูกมะม่วงเงาะมะพร้าวทุเรียนส้มนะคะจำนวนตามช่องสีเขียวเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เอาข้อมูลจากตารางมาตอบลุงมีปลูกจุดๆๆมากที่สุดอะไรมากที่สุด ปลูกอะไรมากที่สุดคะ ดูจำนวนในช่องสีเขียวปลูกส้มใส่ส้มลงไป คิดเป็นกี่ต้นคะ30ต้นลุงมีปลูกอะไรน้อยที่สุด น้อยที่สุดเป็นมะพร้าวนะคะอ่านค่าตารางนะ คิดเป็น10นะคะ ลุงมีปลูกต้นมะพร้าวน้อยกว่าต้นมะม่วงอยู่ กี่ต้น ต้นมะพร้าวน้อยกว่าต้นมะม่วงเอามาทำอะไรกันคะ เอามาทำอะไรกัน เอา15มาลบ10ใช่ไหมเท่ากับเท่าไหร่คะมะม่วงมี15มะพร้าวมี10น้อยกว่าอยู่10โทษค่ะน้อยกว่าอยู่5ต้น นะคะ ลุงมีปลูกต้นเงาะมากกว่าต้นทุเรียนอยู่กี่ต้นเปรียบเทียบเอามาลบกันใช่ไหม เงาะมากกว่าทุเรียนเงาะปลูก20ทุเรียนปลูก15นะคะ เงาะ20ลบทุเรียน15ออกไปเพราะฉะนั้น มากกว่าอยู่ 5 ต้นนะคะ ลุงมีปลูกต้นมะโทษค่ะลุงมีปลูกต้นอะไรกับต้นอะไรมีจำนวนเท่ากัน อะไรเท่ากันคะ มะม่วงกับทุเรียนใช่ไหมมี15เท่ากัน ก็เขียนลงไปมะม่วง กับทุเรียน เป็นจำนวนเท่ากันและข้อสุดท้ายลุงมีปลูกต้นไม้ทั้งหมดคิดเป็นจำนวนกี่ต้นคะ นักเรียนก็ต้องเอาจำนวนทำไมคะทั้งหมดมาบวกกันนะคะถึงจะรู้ใส่นะบวกใส่ลงไปเองนะคะคุณครูไม่บวกให้แล้วมาดูข้อต่อไปข้อที่2พิจารณาตารางแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างเป็นคะแนนสอบคณิตศาสตร์ของเด็กชายนิธินะคะ นิธิมุ่งมั่นนะคะชื่อนามสกุล ครั้งที่1 2 3 4 5ใช่ไหมคะหัวตารางแล้วก็คะแนนสอบนะคะแต่ละครั้งคะแนนสอบก็แตกต่างกันคะแนนสอบนับเป็นคะแนนนะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้านล่างนะคะ การสอบครั้งที่เท่าไหร่ของเด็กชายนิธิมุ่งมั่นได้คะแนนสูงสุดครั้งที่เท่าไหร่คะดูจากช่องสีเขียว ครั้งที่4นะถูกไหมครั้งที่4ได้คะแนน50สูงกว่าเขาเลย ผลการสอบระหว่างครั้งที่เท่าไหร่กับครั้งที่เท่าไหร่ เด็กชายนิธิมุ่งมั่นได้คะแนนต่างกัน20ต่างกัน แสดงว่าลบกันแล้วได้20ใช่ไหมครั้งที่เท่าไหร่คะ ลบกันแล้วได้20ครั้งที่เท่าไหร่ ให้นักเรียนดู ครั้งที่1กับครั้งที่4ไหม 1ได้30 4ได้50ถ้าเอา50ตั้งลบได้30จะได้20ใช่ไหมคะถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่ได้จะห่างกันแค่10เพราะฉะนั้น ครั้งที่1กับครั้งที่4นะคะต้องตีโจทย์ให้ได้นะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำได้นะคะคะแนนสูงสุดที่เด็กชายนิธิมุ่งมั่นสอบได้คืออันนี้คือสูงสุด คะแนนต่ำสุดนะคะ คะแนนสูงสุดมากกว่าคะแนนต่ำสุดอยู่กี่คะแนน เมื่อเรียงลำดับครั้งที่2โดยเรียงคะแนนจากน้อยไปมากนะคะเรียงคะแนนจากน้อยไปมาก ได้ครั้งที่สอบยังไงคะแนนที่สอบได้ยังไงให้เขียนลงไปนะคะ การสอบครั้งที่เท่าไหร่บ้างที่เด็กชายนิธิสอบได้คะแนนมากกว่า 30 นะคะ หามาตอบ การสอบครั้งที่เท่าไหร่บ้างที่เด็กชายนิธิสอบได้คะแนนระหว่าง มีคำว่าระหว่างนะ อยู่ระหว่าง 30 คะแนน กับ 50 คะแนน หาคำตอบให้คุณครูนะคะ เพิ่ม1หน้า แล้วก็มาดูข้อต่อไป ข้อ 3 อันนี้ไม่ยากเนาะ พิจารณาตารางแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ ดูจากหัวตารางนะ ด้านบนชื่อตารางก่อนจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่ไปเที่ยวชมสวนสัตว์ ระหว่างพ.ศ. 2559 ถึง 63 นะคะ ถึง 2563 หัวตารางก็เป็นปีพ.ศ. นะคะ มีทั้งหมด 5 ปี จำนวนนักเรียนนะคะ นับเป็นคนพ.ศ. 2561 มีนักเรียนไปเที่ยวชมสวนสัตว์กี่คนนะคะ เอามาตอบ นักเรียนไปเที่ยวชมสวนสัตว์มากที่สุดในพ.ศ. ใดนะคะพ.ศ. 2559 ถึง 2563 มีนักเรียนไปเที่ยวชมสวนสัตว์ทั้งหมดกี่คน เอามาทำอะไรกัน เอามาบวกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ และเรียงลำดับจำนวนนักเรียนที่ไปเที่ยวชมสวนสัตว์จากมากไปน้อยนะคะ เรียงลำดับพ.ศ. 2562 มีนักเรียนไปเที่ยวชมสวนสัตว์มากกว่า 2561 นะคะ อยู่กี่คน เอามาทำอะไรกันคะ เอามาลบกัน ตั้งแต่พ.ศ. 2561 ถึง 2563 มีจำนวนนักเรียนไปเที่ยวชมสวนสัตว์ทั้งหมดกี่คนนะคะ ให้ เอาปี 61 ถึง 63 มาทำอะไรคะ มาบวกกันใช่ไหม เราถึงจะรู้จำนวนทั้งหมด และข้อ 7 พ.ศ. 2560 มีนักเรียนไปเที่ยวชมสวนสัตว์น้อยกว่านะคะ มีการเปรียบเทียบ น้อยกว่า ต้องเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันนะคะ คุณครูพา แนะนำให้แล้ว เรามาดูข้อสุดท้ายที่จะต้องทำส่งคุณครูในวันนี้ พิจารณาจาก ชื่อตารางก่อนนะคะจำนวนนักเรียนที่ชอบดอกไม้นะคะชอบดอกไม้ก็แบ่งออกเป็นหัวตารางนะคะช่องแรกคือชนิดของดอกไม้นะคะแล้วก็จำนวนนับเป็นคน ดอกไม้มีอะไรบ้างกุหลาบกล้วยไม้มะลิทานตะวันใช่ไหมคะมี4อย่างเพราะฉะนั้นอ่านข้อความในตารางสีส้มและสีเขียวนะคะ แล้วก็เติมคำถาม เติมคำตอบโทษทีข้อที่1มีนักเรียนที่ชอบดอกไม้ทั้งหมดกี่คนนะคะ ก็คือทั้งหมดก็มาทำอะไรกันคะบวกกันใช่ไหมบวกกันทั้งหมดนักเรียนชอบดอกไม้อะไรมากที่สุดดอกไม้อะไรน้อยที่สุดนะคะ ข้อ 4 นักเรียนที่ชอบดอกไม้มากที่สุดและน้อยที่สุดต่างกัน อยู่กี่คนเอามา ทำไมคะถ้าต่างกันเอามาลบกันมีการเปรียบเทียบนะคะ ข้อที่ 5 มีนักเรียนที่ชอบดอกกุหลาบมากกว่านักเรียนที่ชอบดอกมะลิอยู่กี่คนนะคะเปรียบเทียบนะ กุหลาบมากกว่า มะลินะคะ มีนักเรียนที่ชอบดอกกล้วยไม้และดอกทานตะวันนะคะ มากกว่าเขาแนะนำคำตอบมานะคะให้นักเรียนดูว่านักเรียนที่ชอบดอกกล้วยไม้และดอกทานตะวันนั้นน่ะมันมากกว่าหรือน้อยกว่านักเรียนที่ชอบดอกมะลินะเอาดอกกล้วยไม้กับดอกทานตะวันมาทำอะไรกันก่อนมาบวกกันแล้วก็เปรียบเทียบกันว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่าดอกมะลิอยู่ทั้งหมดกี่คนนะคะ การบ้านของเราในวันนี้นะคะคุณครูพาทำในหน้า155แล้วนะคะให้นักเรียนส่งงานตั้งแต่หน้า155ถึง158นะคะเรื่องนี้ไม่ยากนะคะ ค่อนข้างง่ายแต่ต้องละเอียดในการอ่านโจทย์นะคะ พยายามวิเคราะห์โจทย์ทีละข้อแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องส่งคำตอบมาให้คุณครูตรวจทานให้เหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ